บ่แล้วดอกพี่น้องมื้อนี้เข้าครัวกับแม่ย่าข่อยเห็นผักกองเอเล่ข่อยคิดได้แล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยต้องได้กินผักแน่นอนข่อยว่าเมนูผักกะเข้ามาอีหลีค่ะพี่น้องเขาเอิ้นอีหยังข่อยก็บ่รู้เด้อแต่ผักรวมกันหลายคักพี่น้องเออรวมกันหลายแฮงจักเล่าเอิ้นอีหยังเออฮ้อนเลาเฮ็ดกิมจิจิเกว่าซั่นว่าเลาเฮ็ดข่อยก็มาเป็นลูกมือเลาพี่น้องมันเป็นลูกมือเลาในการเฮ็ดอาหารค่ะเลาก็เอ้ยเทิงอยากเบิ่งอันซีรีส์น้อยยายนี่ข่อยก็งึดหลายโกงข้อมึงเทิงอยากเมืองหนังกินขี้มือแม่ย่าอีกตามเคยค่ะพี่น้องเอาโคเลโคเลเข้าไปอีแม่เอ้ยข่อยว่าจั่งซี้อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเข้าไปเลยเอาให้มันแซ่บๆคนๆข่อยว่าคนเข้าไปคนเข้าไปอืมข่อยสิทาเป็นลูกมือเจ้าดอกใส่อีหยังแน่แม่เอาบักพริกมาบักพริกมาว่าซั่นบักพริกป่นมาว่าซั่นว่าข่อยก็เลยบอกว่าอันนี้แม่นบ่แม่เปิดให้กูนำว่าซั่นเออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโทรศัพท์นี่ก็ได้เนาะแป๊บนึงแม่ข่อยว่าจั่งซี้เราก็บอกว่าใส่บักพริกหน่อยนึงเด้อว่าซั่นว่าอย่าใส่หลายมันสิเผ็ดใส่พอมีสีโคเลโคเลโคเลเข้ากันจักหน่อยระวางสิล่ะพี่น้องเออข่อยก็เออเออใส่อีหยังอีกแม่บัดที่นี่ใส่อันน้ำอันโคชูจังว่าซั่นว่าน้ำคั้นจังโคชูจังเออโคชูจังหั่นล่ะพี่น้องจุ่มเข้าไปจุ่มแล้วอันนั้นก็เอามากินอีกเด้อพี่น้องเอามาจุ่มอีกเด้อขี้มือเจ้าของอีกเอ้ยข่อยงึดหลายน้ำมันงาแล้วก็ใส่ในบักงาป่นค่ะพี่น้องขี้มือเลานี่แซ่บที่สุดในโลกแล้วว่าหั่นแต่ผู้อื่นเฮ็ดบ่กินเด้พี่น้องแต่ขี้มือเจ้าของผู้อื่นต้องกินบังคับให้กินจนได้ค่ะพี่น้องเออแต่ของผู้อื่นบัดฮู้จักขี้เดียดอยู่นะแต่ของเจ้าของบัดบ่คิดว่าผู้อื่นสิขี้เดียดโอ้ยข่อยละงึดแม่ย่าวัยรุ่นข่อยพี่น้องเอองึดแล้วแฮงเอาโคเลโคเลเข้าไปใส่หยังอีกแม่ข่อยว่าจั่งซี้สิใส่อีหยังข่อยสิหามาให้อีกเดี๋ยวแน่แป๊บนึงมึงก็อย่าฟ้าวว่าซั่นว่าเอาข่อยก็อยากฮู้นะว่าใส่อีหยังแน่เลาก็ย่างไทในไทในไปหาหยิบเอาหยิบเอาหยังล่ะแม่มีบ่อยู่หั่นน้ำอันมันงาติบ่แม่นเออเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ตรงนี้ว่าซั่นว่าหาก่อนมันอยู่ไสน้อว่าซั่นเจ้าเมียนเองเด้อข่อยบ่รู้เด้อนำเจ้าหั่นเอาอันนี้อันนี้อันนี้น้ำอีหยังบ่ข่อยบ่รู้จักชื่อพี่น้องเทลงเอามาเทใส่มือกูนี่พอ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 ว่าซั่นอย่าใส่หลายมันสิส้มว่าซั่นว่ารสชาติมันสิออกส้มๆพี่น้องเออคือน้ำส้มสายชูก็บ่แม่นจักน้ำส้มน้ำอีหยังล่ะข่อยก็บ่รู้ใส่หยังอีกแม่ข่อยว่าจั่งซี้เราก็ย่างไปหยิบเอาทีละอย่างหั่นล่ะตามใจเราหั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าเราเป็นคนเก็บเราเป็นคนเก็บใส่น้ำอันนี้แน่เราคืออันนี้คือคล้ายๆเหล้าพี่น้องข่อยซิมมึงแล้วคล้ายๆเหล้าออกออกกลิ่นเหล้าจักหน่อยค่ะพี่น้องออกหวานๆคือน้ำผึ้งนี่ล่ะอืมจักน้ำหยังบุข่อยบ่รู้ดอกใส่ไปโลดเออแซ่บเจ้าหั่นล่ะเออใส่หยังอีกแม่น้ำมันงาหน่อยนึงติอ่ะอ่ะอ่ะหน่อยก็หน่อยเอาข่อยวางสิเอาโคเล่โคเล่เอามึงซิมมึงเด้อบัดที่นี่มึงถ่าซิมมาซั่นมึงมือหน่อยๆเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยซิมมึงมันเป็นรสชาติจั่งใดอ่ามันจืดแม่มันใส่ผงชูรสจักหน่อยคือสิแซ่บเนาะข่อยวางสิมันเป็นจั่งใดจางบ่ จางบ่หรือจั่งใด เดี๋ยวข้อยซิมอีกก่อนแม่ ข้อยว่าจั่งซี้ มันเป็นรสชาติจั่งใดน้อมึงนี่ก็ได้ว่าซั่น ลาวก็ท่าฟังลูกไผเว้า ข้อยบอกว่ามันจืดแม่ มันจืดใส่เกลืออีกจักหน่อย ใส่เกลือเด้อแม่เด้อ ข้อยว่าจั่งซี้ เอาเกลือมา เอาเกลือมา เกลืออยู่ไสว่าซั่นว่าก็มาเปิดเกียร์ใส่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็บอกว่าเดี๋ยวข้อยสิเป็นคนตักเด้อแม่เอ้อ ใส่เด้อ ใส่หลายๆเด้อเกลือ มึงอย่าใส่หลายเด้อ คันมันเค็มมันบ่แซ่บว่าซั่นว่า เอา เอาใส่มือกูก่อน ใส่มือกูก่อน กูสิเป็นคนๆพี่น้องเอ้ย ขี้มือลาวนี่แซ่บหลาย เออ คันผู้อื่นเฮ็ดนี่ลาวบ่กินเด้ อืม แต่ว่าลาวนี่อยากให้คนอื่นกินขี้มือลาว มื้อนี้ก็เป็นไปบ่ได้ค่ะที่จะบ่ได้กิน ลาวบอกว่ามันแซ่บหลาย ลาวบอกว่าข้อยซิมแล้ว เออ ข้อยซิมแล้วข้อยแซ่บ ข้อยต้องกินให้มันเบิด กินหลายๆเด้อว่าซั่น โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้อยงึด เออ กินก็กินแม่ เออ จัดลงโลด ข้อยว่าจั่งซี้ ซิมเบิ่งอีกดู อืม มันแซ่บแล้ว มันแซ่บแล้ว ข้อยว่าจั่งซี้ พี่น้องเอ้ย การมีพ่อปู่แม่ย่าดี ถือว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้อง โชคดีที่สุดแล้ว ผู้ใดว่าพ่อปู่แม่ย่าตายโชคดี ข้อยว่าเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง มีพ่อปู่แม่ย่าโชคดีที่สุดในโลกค่ะพี่น้อง อืม ผัวเฮาก็สิได้รู้จักความเนาะพี่น้องเนาะ